สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ผมไปเจอ game หนึ่งมาน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ชื่อว่า game Snowball Battle นะทุกคน นั่นคือแบบนี้นั่นเองนะทุกคน นี่ครับ เป็นแบบที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการแบบเอาลูกบอลมาโจมตีกันนะ เพราะผมยังไม่เคยเล่นสักตาเลยนะครับ นี่คือเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ เห็นคนเล่นอยู่ประมาณพันคนถือว่าเยอะอยู่นะฮะสำหรับ map ใหม่นะฮะ โอเค เรารับเงินก่อนแล้วกัน มีอะไรบ้างเนี่ย นี่คืออะไรอ่ะ แลกของรางวัล อ๋อ เป็นโค้ดครับผม ส่วนนี้คือของขวัญฟรี กดไลค์ กดแชร์ game นะ และนี่คืออะไรเนี่ย เป็นเหมือนพลังต่างๆนะ ให้ โอ้ นี่ครับ อ่า ไทจิ อ๋อ เป็นพลังต่างๆครับผม โอเค แต่ในส่วนตัวเราก็ลองเล่นก่อนแล้วกันนะ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค มา ว้าวไปเลยครับ อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วทุกคน เป็นการกลิ้งบอลบอลไปโจมตีศัตรูนะฮะ นี่ครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว เข้าใจแล้ว อ๋อ นี่ครับผม อ่า เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว นี่ฮะ เราต้องกลิ้งไปเรื่อยๆนะครับ เราต้องกลิ้งไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้ย เมื่อกี้ โอ้ย ทุกคน โดนเล่นซะแล้วเมื่อกี้ ปัง โอ้ สู้ยากจังวะ ปึ้ง ไม่โดนเว้ยไปโดนใครวะน่ะตรงนั้นน่ะ อย่ายุ่งกับฉัน เออ จะตายแล้วทุกคน พี่พีวิ่งหนีก่อนแล้วกัน อ้า โดนตัวเล็กฆ่าตายจิ๋วนี่ ฉันต้องฆ่าแกให้ได้ ฉันจะแก้แค้นแก เอ้ย ทุกคนน่าสนุกอยู่นะ มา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  เมื่อกี้โดนมันมันโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวนะ นี่ เอ้ย อะไรเนี่ย มันยิงเองอ่ะ ผมยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ มันยิงออกไปเองอ่ะ ไม่ได้กดอะไรเลยอ่ะ นี่แน่ โอ้ย โอ้ยหลบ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 ปึ๊บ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 นี่ฮะ บอลเกงจิปุ้งอ้า โอ้โห game หาแล้วเนี่ย <laughs> เฮ้ย สนุกอยู่นะ เหมือนเราเหมือนเราเล่นแบบพลังบอลเกงกิเลยนะทุกคน แต่เราต้องแบบฝึกฝีมือนิดนึง อันนี้มันคือมันเป็นแนวที่ผมไม่ถนัดเลยนะ เพราะว่าไม่เคยเล่นแนวนี้มาก่อนเลยที่แบบว่าปล่อยคลื่นพลังอย่างนี้ไปนะฮะ นี่ อ๋อ รู้แล้วครับผม ถ้าเกิดโดน ถ้าเกิดโดนผู้เล่นคนอื่นปล่อยมาอะไรเงี้ย มันจะปล่อยเราออโต้เลยนะฮะ โอเค ปึ้ง โอ้โห แรงมากครับ ดูดิ ตกตายเลยอ่ะ ดูดิ โอ้โห แรงมากครับ บอลกิงกิยิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งแรงนะฮะ นี่เลยต้องเอาให้แรงกว่านี้ มาปล่อยเลยปึ้ง ปุ้ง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  โอ้โห ดูครับ อ่า นี่ฮะ บอลกิงกี้ บอลกิงกี้ โอ้ย คนนี้ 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 อ้าย อุ้ย มาจากไหนวะเนี่ยเมื่อกี้ เดี๋ยวผม ผมขออันนี้ก่อน เขาเรียกอะไรนะ ผมขอต้องต้องการ ต้องการอะไรเขาเรียกอะไรนะ มุมก่อน มุมก่อนนะฮะ มา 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 มาใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้ ใหญ่กว่านี้อีก ปุ้ง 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 โอ้โห ดูครับผม โคตรเวอร์ นี่เราต้องเล่นแบบแบบเนียนๆหน่อย ต้องเล่นแบบแอบๆหน่อย ปัง อ้า ตกตายครับ โอ้ย คนนี้เก่งว่ะ มันแอบดักฆ่าผมตลอดเลยคนเมื่อกี้นะฮะ นี่แล้วเราก็มาสามารถซื้อได้นะ นี่ซื้อได้ สามารถกำจัดศัตรูได้ง่าย อ่า นี่คือความสามารถนะ เราซื้อเลยแล้วกัน ปุ๊บ ซื้อมาเลยครับ โอ้ เป็นสไลม์ โอ้ย สีสวยจังเลย มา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  มามามา เอาใหม่ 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 game ที่ทำให้เรากลิ้งลูกบอลแล้วไปชนคนอื่นตายนั่นเองทุกคน game นี้นะฮะ ง่ายๆหลักการ อ่านี่ รอเอาใหญ่ๆเลยเอาใหญ่ๆเลย ปุ้งอุ้ยไม่โดนได้ไงวะเมื่อกี้ เหมือนเราปล่อยพลังบอลกิงกีเอ้าเฮ้ยใครวะเนี่ยเกิดมาปุ๊บโดนฉันเองเสย แก แก อย่ามายุ่งกับฉันอย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับฉัน อ่าสวยครับสวยครับ ปังอุ้ยใครวะเนี่ยเกือบตกตายแล้ว ผมวิ่งก่อนผมวิ่งก่อน ผมวิ่งก่อนตรงนี้ผมวิ่งก่อน สวยครับผมไม่โดนฮะเมื่อกี้ดีนะมีลูกบอลป้องกันได้นะฮะ นี่ได้ลูกบอลมาแล้วมามามา รอโอกาสรอโอกาส รอโอกาสนะ โอ้ไม่โดนอ่ะโอ้โหบอลกิงกีผมเสียเวลาเปล่าเลยอ่ะเมื่อกี้ โอ้นี่ฮะหลบได้หลบได้ อ้อย อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่านะเว้ย <laughs> เหลือเลือดสองแล้วอ่ะอย่าทำเขาโอ้คือ เอาใหม่เอาใหม่ครั้งนี้แหละจะไม่พลาดแล้วเมื่อกี้เราแบบโดนซุ่มยิงไง game นี้เหมือนต้องเป็นแบบนักซุ่มยิงนะทุกคนถึงจะแบบโหดนะ โอ้ใหญ่มาก เคไป ปังหูย กระเด็นโคตรไกลอ่ะ โอ้กระเด็นโคตรไกลเลย มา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  ปังปุ้มโอ้โหกระเด็นแบบอืม ก็หึมโลกจัดนะเข้าใจนะครับต้องอยู่ไกลๆเกมนี้นะฮะ คือเน้นเน้นระยะเน้นระยะ แล้วก็ปล่อยไป ปังหูกระเด็นแบบอืมเวอร์จัด มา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  ปึ้งโอเคเราหยุดเราหยุดเขาก่อนนะปึ้งเราหยุดเขาก่อนนะเดี๋ยวเขาจะโจมตีเราปึ้ง โอเคโอเคแป๊บนึง สร้างจังหวะก่อนสร้างจังหวะก่อน โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว อุ้ยอุ้ยคนนี้ใหญ่จะจัดเลยวิ่งหนีก่อน โอ้โหแต่ละคน อ่าผมเจอมุมแล้วผมเจอมุมแล้วไปเลยปังโอ้ยตกเลย ปังเป็นไงล่ะไม่ต้องปานะฮะ อ้า อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะ รอก่อนรอก่อนรอจังหวะก่อน ปึ้งสวยครับผมโดนฆ่าตายคาบกฮะไม่ตกตายเลยนะเมื่อกี้ มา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  ปึ้ง กระเด็นไปครับผมตกไหมตกครับผมสวย ผมเล่นไปแล้วผมเล่นไปแล้วครับเทพแล้วผมเทพแล้ว อีหนู อ้าว เดินบอลกิงกุยเดินบอลกิงกี่เมื่อกี้โอ้ผมผมได้เป็นเป็นอันนี้เว้ย ระดับม่วงแล้วทุกคนดูดิ ระดับม่วงคืออะไรโอ้ยแหลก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 ชิบหายแล้วไงเออเฮ้อ โอ้ยอีคุณผู้หญิงคนนี้ มีเงินสี่ร้อยแล้วเป็นไงต่อซื้ออะไรได้อีกบ้างไหม บอลสายฟ้าหูยเท่ว่ะทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตด้วยนะ สร้างความเสียหายที่น่าทึ่งโอ้ยอยากได้บ้างอ่ะวันนี้เป็นราคาพิเศษนะเนี่ย โอ้เป็นลูกบอลแบบราคาพิเศษนะฮะ ไปลุยเอาใหม่นะ อู้ตรงนู้นน่ากลัวเว้ย โอ้ชิต โอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยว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 โอ้ย อันนี้ก่อนแล้วกันโอเคเรา cancel เขาก่อนนะฮะ cancel เขาก่อน cancel เขาก่อน โอเคคนที่มันจะฆ่าเราก็รับเคราะห์ไปเองแล้วนะตอนนี้ โอ้ยไม่ทันได้ลูกใหญ่เลยอ่ะดูดิมัน cancel ผมอ่ะ โอ้ยคนนี้ ผมโดน cancel รัวๆเลยทุกคนดูสิ นี่ไง เนียนเนียนเนียนหลบตรงนี้ก่อนเนี่ยหลบตรงนี้ก่อน โอเคมาลูกใหญ่แล้วครับตอนนี้ ปึ้งโอ้โหไม่โดนใครเลยอะอะไรวะเนี่ย โกงจัด มาเอาใหม่ ฟึบรอจังหวะก่อนนี่ไงคนนี้แหละซ้ำเลยโอ้โหไม่โดนครับ คนนู้นเอ้ยคนนู้นเป็นพลังบอลกิงกิเลยทุกคนดูดิเอาเฮ้ยไอเป็ดเพนกวิน มาบังฉันทำไมเนี่ย เอ บี ซี แกสมควรตาย มา มามารอจังหวะก่อน เริ่มฆ่าใครไม่ได้แล้วตอนนี้เนี่ย ปุ้งโอ้ย อ้าหลบทันเว้ยหลบทันเว้ย มามามา โอ้โหทุกคน แม่งแรงจัดเลยอ่ะ วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี รอจังหวะก่อน โอเคโอเคลูกเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วตอนนี้ มาบอลกินเริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว ปล่อยเลยครับ ต้องโดนสักคนนะครับ ต้องโดนสักคนนะครับไม่โดนเลยครับผมโอ้โหพระเจ้า แล้วตรงกลางคืออะไรอ่ะ ปล่อยไปปึ้ง สวยครับโดนใครไม่รู้ อ๋อตรงกลางคือถ้าเกิดเราปล่อยมันจะได้เงินนะครับทุกคน เข้าใจแล้ว ใช่ไหม เออ ตายครับผม โอเคทุกคนประมาณนี้นะสำหรับเกมนี้นะฮะก็สนุกอยู่นะใช้ได้นะครับทุกคนเป็นเกมที่โอเคเลยนะสำหรับ Ball Battle นะครับสนุน Snowball Battle นะครับก็สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะถ้าชอบกดไลค์นะชอบมากๆกด sub ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับทุกคนเจอกันครับบ๊ายบายครับเจอกันนะครับทุกคนขอบคุณที่รับชมจนจบครับทุกคนเจอกันจ้า